ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยของ Join&Coin ปลดปล่อยได้นานไหมนานครับนานกว่าปุ๋ยเคมีทั่วๆไปครับคือความเชื่อของพี่น้องเกษตรกรนะเขามักจะใส่ปุ๋ยตอนช่วงหน้าฝนเพราะอะไรเพราะว่าเขาชินกับปุ๋ยเคมีครับถ้าเกิดเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยอายุการใช้งานของเขาอยู่ได้ประมาณ7วันถึง1เดือนครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะใส่ปุ๋ยแล้วให้มันได้ผลดีมีคุณภาพมากที่สุดมันจำเป็นต้องใช้น้ำเป็นตัวทำละลายต้องทำละลายให้ไวแล้วดูดซึมให้ไวมันถึงจะได้ผลแต่ปุ๋ยของ Join&Coin ครับมีอายุในการใช้งานเนี่ยนานกว่านั้นครับมีการปลดปล่อยธาตุอาหารนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวทองล้นครับตัวทองล้นเนี่ยเขาจะมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้การปลดปล่อยธาตุอาหารมันจะค่อยๆปล่อยในปริมาณที่เหมาะสมและปลดปล่อยได้นาน6เดือนเนี่ยมันยังปลดปล่อยธาตุอาหารได้อยู่เลยเพราะฉะนั้นปุ๋ยของ Join&Coin จึงไม่จำเป็นต้องหว่านตามหน้าฝนก็ได้ขอเพียงแค่มีน้ำค้างลงก็สามารถทำละลายปุ๋ยได้แล้วครับหรือความชื้นที่อยู่ในดินก็ทำละลายปุ๋ยได้แล้วครับไม่จำเป็นต้องใส่ตอนหน้าฝนก็ได้เพราะถึงแม้จะใส่ตามหน้าฝนมันก็ปลดปล่อยได้เท่าเดิมใส่ตอนหน้าแล้งก็ปลดปล่อยได้เท่าเดิมใส่ตอนหน้าไหนก็ได้ครับต้นไม้ได้กินปุ๋ยตลอดครับต่อเนื่องต้นไม้ที่ได้ใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ก็เลยโตไวกว่าการใช้ปุ๋ยทั่วๆไปนั่นเองที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ